ดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เพื่อนๆลุงป้าน้าอาพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังหมอลำพาไปเพลิน Channel นะ ขอขอบคุณมากๆเลยที่ ให้เกียรติแล้วก็รับฟังสิ่งที่ดี และเราก็จะเอาสิ่งที่ดีๆเนี่ยมามอบสู่คนฟัง หมายถึงว่าพลังบวกทุกๆอย่างที่เรามีไว้ในร่างกายในตัวเรานะครับเราก็จะค่อยๆที่จะแบบแบ่งปันแล้วก็ ทำให้ทุกคนมีความสุขในเรื่องของจิตใจนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยเยียวยาให้ ให้เราเนี่ยไม่เครียดในการทำงานแล้วก็ให้เรามีความสุขทุกครั้งนะครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะที่รับฟังสิ่งที่แอดดิวพูดนะครับอ่ะ ข่าวต่อไป ก็จะเป็นข่าวที่ อยากให้ทุกคนรับรู้ไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหมอลำวงอื่นๆหรือใครก็ตามแต่เนี่ย จะน่ารักหรือจะเสียงดีบางทีมันก็ขึ้น อออยู่กับคนฟัง นะครับบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คอมเมนต์หรือกระแสใน Facebook บ้างนะครับเพราะใครที่เขาชอบศิลปินคนนั้นเขาก็มองว่าน่ารักเสียงดีแสดงดีแต่งตัวบุคลิกดีแต่ถ้าคนไหนที่มีอคติกับหมอลำคนนั้นหรือศิลปินคนนั้นก็จะมองอีกแบบว่า แต่งตัวเกินงาม เต้นไม่ดีเสียงไม่เพราะอะไรอย่างนั้นบลาบลาบลาเพราะฉะนั้นเรามาฟังด้วยใจมองกลางๆจะได้รู้ว่าศิลปินแบบไหน เป็นคนลักษณะแบบนี้ศิลปินคนนี้เป็นแบบไหนกันแน่ใช่แบบที่กระแสเขาบอกแล้วหรือหรือเปล่านะครับล่ำลือกันไปทั่วว่าเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้แสดงไม่ดี นักร้องก็ไม่เก่งเต้นก็ไม่สวยเดาเดาเดาไปอย่างนั้นแปลวๆเขาก็ พยายามที่จะ เต้นแต่ก็เต้นไม่สวยลายเต้นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คนเรามันจะให้เก่งทุกอย่างอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะ จะบอกให้ฟังว่าคนเรานะครับเกิดมาชีวิตหนึ่งถ้าได้จับไมค์ร้องเพลงขึ้นไปบนเวทีโดยเฉพาะสิ่งที่ ศิลปินคนนั้นเนี่ยเขาได้เติบโตมากับเสียงเพลงซึ่งบางคนก็เหมือนกันนะครับบางคนชอบเสียงเพลงมีเพลงในหัวใจมีเรื่องราวมากมายที่ผ่านบทเพลงแล้วทำให้ทุกคนยิ้มได้และตัวเองก็มีความสุขคือความภูมิใจนะครับแอดดิวเลยอยากให้ทุกคนเนี่ย ถนอมแพรวพราวกับซัน ถนอมวงแสงทองแล้วก็ช่วยกัน นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายหรือต้องการที่จะมา ใส่ความ น้องซันกับแพรวพราว จริงๆแอดดิวสงสารนะสงสารสองคนนี้มากเลยหลายคนไม่ชอบเกลียดเธอเขาก็ไม่สงสารแต่หลายคนก็สงสารแพรวกับซันเพราะว่า ทำไมโดนหนักขนาดนี้ควรที่จะหยุดพักได้แล้วหรือยัง ควรที่จะ อยู่กับตัวเองแล้วก็ความสุขกับครอบครัว เขาจะแต่งงานแล้วนะครับหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยคือมันจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะต้องสู้หรือเปล่าแล้วก็อยู่กับสิ่งที่มันไม่ดี เช่นคำพูดการให้กำลังใจที่แย่มากๆการพูดในเชิงลบพลังลบต่างๆที่เข้ามาหาเธอเนี่ย บางครั้งคุณคิดกันบ้างหรือเปล่าว่าศิลปินเขารู้สึกอย่างไร เขาเจ็บไหม เขาเจ็บครับแต่เขาต้องฮึบไว้ฮึบเพื่อสู้กับงานแรงงานเงินต่างๆที่เขาต้องการเอาไปให้ลูกน้องจุนเจือครอบครัวและตัวของเขาเองทั้งสองกำไรอาจจะได้มากหรือไม่มาก มันก็ ไม่ได้เป็นประโยชน์ กับใครทั้งนั้นแต่มันเป็น inspiration ให้ใครหลายคนเนี่ยได้รู้ว่าฉันทำงานฉันไม่ได้อยู่เฉยๆและน้องซันไม่ได้มาเกาะฉันน้องซันก็ทำงานไม่ได้สร้างกระแสหรือไม่ได้เอากระแสเอาใจใครแต่บริบทของการเป็นหมอลำเนี่ยเมื่อแพรวพราวรู้จักกับน้องซันว่าเออน้องซันอยู่ในฐานะของลิเก ถ้าเขาใช้ความคิดเขารวมความคิดด้วยกัน มีความสุขทุกครั้งในการคิดงานเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการแสดงเพราะว่าทุกคนดันชอบ feedback ดันดีขึ้นเพราะอะไร เพราะเราก็คิดเหมือนพวกท่านเหมือนกันว่าแรกๆอ่ะเฮ้จะไปรอดหรือเปล่าวะจะไป ได้แค่ไหนเพราะว่าอย่างน้อยเลิกลามากับหนุ่มบิ๊กแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับซันพระเอกลิเกแล้วจะได้ขนาดไหนแต่ปรากฏว่าแฟนคลับนะครับเข้ามาชื่นชมแล้วก็เข้ามากดไลค์และทุกคนก็มีมาลัยน้ำใจให้ทุกคนก็มีด้อมแล้วก็รักในสองคนนี้จนกลายเป็นคู่จิ้น คือแฟนคลับเนี่ยจับจิ้นเลยว่าห้ามไปเอาใครแล้วนะเอาน้องซันเนี่ยลงตัวที่สุดแล้วทั้งสองคนก็มีการแบบเอ่อแบ่งแบ่งแบ่งโซนน่ะ ว่าจะให้แพรวพราวเนี่ยฝึกร้องลิเกซึ่งน้องซันก็ร้องหมอลำเฮ้ยแต่หมอลำคือเสียงดีว่ะซันเสียงดีมากเลยนะท่านผู้ชมแล้วแพรวพราวเนี่ยดันร้องลิเกเป็น เมื่อร้องเป็นกับเสียงหมอลำที่น้องซันเพิ่งหัดร้องมาใหม่ๆมาชนกันมา featuring กันมันก็กลายเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มันส่งผลมายังคนดูอ่ะ คนดูชอบสิไม่ชอบได้ไงอ่ะพอเขาชอบเขาก็ไปบอกคนอื่นต่อๆกันไปว่าวงเนี้ยโคตรดีเลยอ่ะเออมาดูกันเยอะๆนะแล้วยิ่งมีกระแสในการที่จะแต่งงานกันมันก็กลายเป็นว่าเออมันมีเครดิตมันมีอะไรที่แบบว่าเราไม่ต้องผิดหวังไม่ติดตามที่เสียเวลาชีวิตที่จะมาดูแพรวซัน มันมีแต่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเพราะว่า อาการที่เขาจัด การแต่งงานขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีคนส่วนตัวเพื่อนแล้วก็คนที่เขา ให้เข้ามานะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆจน เอ่อ โรงแรมเต็ม ทำยังไงอ่ะ อ่ะ มันจะมีแฟนคลับด้านนอก ซึ่งมันเยอะมาก เราก็แบ่งกันเข้ามาทำเวลา แล้วก็อาจจะมีการ จ่ายเงินนะครับ ใน ใน ในกลุ่มกลุ่มนั้น ซึ่งมันก็เป็น อ่า อะไรหลายๆอย่างที่ ที่เขาคิดกันไว้แล้ว มันไม่น่าเกลียดครับ มันเป็นสิ่งที่บางครั้ง เฮ้ย กินฟรีมากก็ไม่ดีนะ เกรงใจเขาบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเก็บเล็กๆน้อยๆ เพราะว่า หนึ่ง เขาเป็นศิลปินดารา สอง สื่อต้องมองแล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกหรือเปล่า ใช้เงินโดยสิ้นเปลืองและ ไม่ดีกับชีวิตตัวเองว่าตัวเองไม่รู้จักการระบบที่มันดีกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งเราก็จะบอกตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังว่ามันไม่มีอะไรที่ที่ดีแล้วก็ที่เสียไปมากกว่านี้แล้ว มันมีแต่ความพอดี มันมีแต่ความที่เราต้องตั้งใจ นะครับ ในการที่จะเข้าใจเขาทั้งสองคน นะครับ ก็นะช่วงนี้กระแสมาแรงทางบ้านฟ้านะครับ ต่างๆก็จะมีคนด่าคนว่าคนชื่นชมคนส่งเสริม ปนๆกันไปเราก็ไม่อยากให้เธออ่านหรอกแต่ว่าด้วยความเป็นคนเป็นมนุษย์ไงมันก็ต้องอ่านมะก็ต้องอยากรู้ว่าเอ้ยใครมาด่าพ่อแม่กูว่ากูไม่ชอบอะไรเงี้ยนะมันก็ต้องมีบ้างหาเงินกินขนมเล่นๆนะครับกุบกิบกุบกิบไปฟ้องกันไปเดี๋ยวจะเป็นแบบคลิปแรกอะฟ้องแล้วก็ออกมาขอโทษมาขอโทษแล้วคุณได้อะไรครับหน้าคุณออกสื่อขนาดนี้ คุณทำแบบนี้คุณคุ้มหรือเปล่าคุณไปด่าไปว่าเขาเจอคุณเอาหน้าสดลงไปขอโทษในโซเชียลเนี่ย ถามว่าคุ้มหรือเปล่า คุณมีแต่อับอายญาติพี่น้องจะรู้สึกอย่างไรนะครับคุณไปว่าเขาทำไมมันบ่งบอกถึงนิสัยและสันดานของคุณว่าคุณเป็นคนที่ไม่ดี นะโอเคนะครับฉะนั้นเนี่ย ศิลปินหมอลำจะน่ารักหรือเสียงดีบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คอมเมนต์ ในกระแสตามบ้านฟ้านะครับใครชอบเขาก็ว่าคนนั้นดีใครไม่ชอบเขาก็เกลียดคนนั้นมันก็เป็นสัจธรรมชีวิต เราก็ต้องปล่อยไปนะสุดท้ายแล้วเราต่างหากที่นำพาชีวิตตัวเองไปในจุดที่เจริญและดีที่สุดเราต่างหากที่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเราต่างหากที่ต้องขอบคุณตัวเองว่าเราเป็นคนสู้มาขนาดไหนกับคำด่านะครับหลายพันหลายหมื่นนะครับที่เธอไม่เคยที่จะ ยอมแพ้และย่อท้อเธอมีแต่สู้เนี่ยนี่คือเลือดนักสู้เลือดนักสู้ที่มันมาพร้อมกับซันซันมันก็นักสู้เหมือนกันนักสู้คนหนึ่งเหมือนกันนะเออแล้วเดี๋ยวดูซิว่าถ้าเกิดว่ากำเนิดอ่าเบบีน้อย นะครับซันน้อยขึ้นมาเนี่ย เด็กคนนี้จะเก่งจะแกร่งขนาดไหนแต่ที่รู้ๆคือลูกทั้งสามคนอีกคนหนึ่งในอนาคตถูกไหมตอนนี้มีสองไปก่อน อาจจะได้ดูแลกันเป็นพี่เป็นน้องที่รักกัน แล้วชีวิตมันก็ไม่แน่นอนนะครับ ใครจะไปรู้ล่ะว่าอนาคตอาจจะดีขึ้นก็ได้ หรือยังไงก็แก้ไขกันไปเนาะอ่ะโอเควันนี้ก็อ่า ขอบคุณทุกคนละกันที่เข้ามาสนับสนุนติดตามนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะเข้ามารับฟังหมอลำพาไปเพลิน Channel นะฮะเราก็เอาประเด็นมาได้แค่นี้แล้วเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้แค่นี้จริงๆ ถ้าวิเคราะห์ไม่ดีหรืออะไรที่มันติดขัดอย่างไรก็สามารถที่จะบอกแอดดิวได้นะครับ พร้อมปรับปรุงแก้ไขแล้วก็คอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ